ตื่นมาสวยเลยค่ะ อยากเสริมครั้งเดียวครั้งแรก และครั้งสุดท้ายค่ะ เอาเรื่องบริการเลิศดีมากค่ะ ปรึกษาอะไรตอบได้ทุกอย่าง สวยขึ้นแน่นอนค่ะ
iNoble Clinic and Kowit Clinic, the professional of facial design and cosmetic surgery.
สวัสดีครับ ผมอาจารย์หมอโกวิท และนี่คือ The Review เคยมีไหมครับที่เรามีเพื่อนในที่ทำงานเนี่ยที่เสริมจมูกมา แล้วเราก็รู้สึกว่าเขาสวยนะ แต่เราก็ยังไม่ตัดสินใจที่จะทำ แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งอีก ไปเสริมมาอีก จากที่บอกคนแรกว่าสวย คนนี้เฮ้ยสวยกว่า แล้วพอสืบไปสืบมาเขามาทำที่คลินิกหมอโกวิท นั่นจึงเป็นแรงบันดาลใจที่ว่าน้องปูของเราเนี่ยเลยตัดสินใจว่าฉันต้องทำแล้วแหละ พอมีน้องอีกคนหนึ่งมาทำแล้วทำมา2 ปีด้วยนะ ทำมา2 ปีแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วมันสวยมาก เลยเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คนไข้ของหมอวันนี้อยากที่จะมาเสริมกับที่นี่ แล้วก็เสริมไปแล้ว6 เดือน เราจะมาดูกันว่าหลังจากทำไปแล้วเนี่ยเป็นยังไง แล้วมาดูเรื่องราวของน้องว่าจาก จุดนั้นน่ะจนมาถึงจุดเนี้ยชีวิตน้องเปลี่ยนไปยังไงบ้าง สวัสดีครับน้องปู
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ จริงไหมที่หมอพูดเมื่อกี้
จริงค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมคือมันมีเพื่อนที่ทำงาน อยู่คนหนึ่งเขาเสริมที่อื่นมา เราก็รู้สึกว่าเขาก็สวยนะ ถูกไหมไม่ได้ว่าไม่สวยใช่ไหมรู้สึกว่าเขาสวย แล้วเขามาทักเราว่าไง
ทำจมูกนิดเดียวนิดเดียวคือเป๊ะหน้าเป๊ะเลย
หน้าเป๊ะเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมถึงไม่เชื่อเขาอะ ไม่ทำตอนนั้นไม่ทำเลยถูกไหมยังไม่ทำทำไมไม่คิด
ไม่ทำ ยังไม่คิดค่ะ ยังไม่อยากเปลี่ยนหรือยังไม่กล้าตอนนั้น
ยังไม่กล้า
ใช่ค่ะ
บางทีเนี่ยอะไรก็ตามที่ทำให้เรากล้า และพอหลังจากนั้นยังไงอีกครับ
มีน้องที่ทำงานอีกคนหนึ่งค่ะ
มีน้องอีกทำที่ทำงานอีกคนหนึ่ง
ใช่ ทำ ที่คุณหมอโกวิท
ทำที่หมอทำที่หมอนะโอเค
ใช่ค่ะ
โอเคแล้ว
สวยค่ะ
คนที่ทำกับหมอเนี่ยมีอิทธิพลต่อน้องปูมาก
ใช่ก็จะถามน้องว่าทำที่ไหนสาขาไหนหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยกับเขาเยอะไหมก่อนที่ตัดสินใจจะทำ
คุยประมาณนึงก็คุยถามว่าตอนนั้นเหมือนทำกับหมอไหนแล้วก็เขาแนะนำอะไรยังไงประมาณอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ลงลึกอะไรมาก จ้ะ
ไม่ได้ลงลึกแล้วตัดสินใจทำเลยเหรอ ทำไมใจง่ายจังอะ
<laughs> ไม่เห็นหลายคนแล้วแล้วก็มีอีกคนนึงทำน่าจะต่างจังหวัดทำมาแบบใหญ่ต้องแก้ต้องเอาออกอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ก็กลัว
แต่ก็กลัว ถ้าทำจริงๆอยากทำครั้งเดียวจบ
ครั้งเดียวจบ
จบใช่ ไม่อยากแก้
ไม่อยากแก้แล้วเพื่อนคนนั้นที่บอกว่าที่เป็นแรงบันดาลใจให้เรามาทำกับหมอเนี่ยเขาทำมานานยัง
ใช่ น่าจะ 2-3 ปีค่ะไม่แน่ใจค่ะ
2-3 ปีแล้วมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีค่ะน้องบอกไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยทุกอย่างโอเคหมด รู้ไหมว่าสิ่งสำคัญที่หมอจะพูดกับคนไข้หมอเสมอคืออะไร ในเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่าตัดเสริมจมูก หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสริมหน้าอกที่หมอบอกว่า ถ้านี่คือการเสริมจมูกครั้งแรก มันก็ต้องเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตด้วย
ใช่
จริงไหม
ใช่
และถ้านี่คือการแก้มันก็ต้องเป็นการแก้ครั้งสุดท้ายในชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน คิดว่า ทรงเนี้ย ต้องแก้อีกไหม
อืมไม่ค่ะ
อยู่ไปยาวๆตลอดชีวิตเลยถูกไหม
ไม่ค่ะ
ถ้าจะทำทำตรงอื่นดีกว่าเนาะเพราะจมูกมันสวยแล้วอ่ะจะทำทำตรงอื่นดีกว่า นี่แหละที่หมอพยายามพูดสื่อ เพราะฉะนั้น หมอบอกเลยว่าสิ่งที่หมอพูดอ่ะ บางทีมันจะดูเป็นเหมือนโฆษณาหรือเปล่า แต่รีวิวที่มาให้เห็นในแต่ละคนเนี่ย ก็โชว์ให้เห็นแล้วว่ามันเป็นอย่างที่หมอพูดจริง ๆ หลังจากทำไปปุ๊บ ตอนนี้น้องทำ6 เดือนถูกไหม
ค่ะ
ในช่วงแรกหลังจาก ทำเนี่ยตอนทำดีกว่าเอาตอนทำก่อน ตอนทำเจ็บไหม
ไม่เจ็บเหรอ
โกหกหรือเปล่า
จริงเหรอ <chuckles> จริงค่ะไม่เจ็บไม่อะไรไม่
ผ่าตัดไม่เจ็บเลยเหรอ
ตื่นมาสวยเลยค่ะ
คือหลับไปแล้วก็ตื่นมาสวยแล้วตอนตื่นแล้วไม่เจ็บเหรอ
ใช่ ไม่เจ็บ
เข้าข้างหมอแน่เลย
ไม่ค่ะมีแค่รอยช้ำนิดเดียวตรงนี้ค่ะ
ช้ำหรือบวม
แล้วก็บวมแล้วก็ช้ำแค่นั้นไม่มีอะไร
นิดเดียว นิดเดียว
ส่วนแผลก็ปกติ ค่ะ
ดีมาก
ดีมาก
นอกจากไม่เจ็บแล้วเนี่ย แล้วก็บวมน้อยถูกไหมมีรอยช้ำนิดหน่อย
ค่ะ
ตอนตัดไหมเจ็บไหมตอนตัดไหม
จึ๊กจึ๊กไม่ค่ะสำหรับหนูไม่เจ็บ สบาย
สำหรับน้องปูไม่เจ็บ
ใช่
เริ่มรู้สึกว่ามันสวยตอนไหน
ผู้คนทัก
หลังทำกี่วันเรามองทรงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยแล้วนะ
ก็ตั้งแต่ทำเลยค่ะมันเปลี่ยน ก็ดู
คือทำเสร็จปุ๊บ
ข้างๆตลอด
วันแรกก็สวยเลยเงี้ยเหรอ
ใช่ข้างๆนี่ก็คือแบบ
สวยเลย
สวย
แต่มันแค่ยังบวมถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วพอมันครบ2 อาทิตย์นี่คือมันยุบบวมแล้ว ไอ้นี่ยิ่งเห็นชัดเลยว่ามันสวย แล้วนับตั้งแต่2 อาทิตย์มาเรื่อยๆเข้าเดือนที่1เดือนที่2เดือนที่3เดือนที่4จนตอนนี้คือเดือนที่6แล้ว
ค่ะ
ชีวิตเราเปลี่ยนไปบ้างไหมในช่วง6 เดือนที่ผ่านมา
มันดีมีแต่คนชมค่ะชมว่าสวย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 ขึ้น
สวยขึ้นมีแต่คนชม
อย่างนี้ใช่ แล้วก็ทำตามาหรือเปล่า
ทำตามมาหรือเปล่า
หนูก็หลอกไปคนนึงว่าอ๋อหนูไปทำตามา
อันนี้คือหลอกเขา
หลอกเขา
แต่จริงๆทำไหม
ทำจมูกอย่างเดียว
โอเค คือปกติอย่างนี้ครับเวลาเราทำจมูกอ่ะถ้าเราใช้เทคนิคการทำจมูกแบบเวลาเราเหลามันอยู่ที่การเหลาซิลิโคนด้วยนะครับถ้าเราเหลาแล้วเราวางซิลิโคนที่ถูกตำแหน่งมันจะดึงให้เนื้อตาตรงนี้มันตึงขึ้นด้วยแล้วมันจะทำให้หัวตามันเปิดแล้วมันจะทำให้รู้สึกว่าบางทีเนี่ยเหมือนเราทำตามาคือตามันจะดูแบ๊วขึ้นดูสวยขึ้น
ใช่
อันนี้คือเป็นผลลัพธ์ที่ได้มากกว่าแค่การเสริมจมูกมันเป็นผลลัพธ์ที่ beyond อ่ะ beyond มากกว่าแค่การเสริมจมูกแล้วหน้าหวานใช่ไหมหน้าหวานขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้น เมื่อก่อนเวลาเราแต่งหน้าน้องทำ
หมอ มีลงมาบ้างค่ะแบบไหลๆอย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยวนี้
ไม่ค่ะไม่
แฟนว่าไงบ้าง
มาสวยขึ้นอย่างนี้
แล้วมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างเกี่ยวกับเรื่องของความรักอ่ะ
ก็อาจจะห่วงขึ้นค่ะ
ตอนวันมาปรึกษาแฟนไม่ได้มาด้วยแต่หลังจากทำมาด้วยตลอดค่ะ อันนี้สิ่งที่น้องเห็นนะ ใช่ค่ะ วันมาตัดไหมตอนนั้นแหละ
นั่นไง ก็ส่วนหนึ่งที่เราไม่สังเกตตอนมาปรึกษาไปคนเดียวเลยไป ถูกไหม
มากับเพื่อนตอนนั้น
แต่พอหลังจากนั้นไม่ว่าจะมาตัดไหมมาส่งมารับ
ค่ะ
แฟนมาด้วยตลอด
ก็ได้เจอทุกครั้ง
อันนี้ก็สิ่งเล็กๆน้อยๆนะที่เรียกว่ารัก
<laughs>
แต่เรามองไม่ออกเอง
ใช่
โอเคอ่ะ
ค่ะ
เราเสริมจมูกเราสวยขึ้นเรามีความมั่นใจมากขึ้นใช่ไหมความคนเราอะครับพอความสวยความดูดีเนี่ยมันดึงดูดผู้คนอยู่แล้วผู้คนก็จะนำโอกาสมาให้ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางด้านการงานการเงินหรือแม้แต่ความรักการงานดีขึ้นไหมในที่ทำงานเรารู้สึกเรามีความมั่นใจเรากล้าอะไรมากขึ้นไหม
ค่ะ
การงานดีขึ้นไหม
ดีขึ้นผอใหม่ย้ายมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่เคยเจอนะคะ
อืม
โอ๊ยจมูกสวย
อ่า
จมูกสวยอ๋อหมอให้มาค่ะอย่างเงี้ยเขาบอกอย่างงี้
แต่รู้ไหมว่า
แต่เพิ่งเจอ
ถ้าเราสวยนะเรารักษาบุคลิกภาพดีเขาก็จะให้เกียรติเรามากขึ้น อันนี้เป็นจิตวิทยาที่แบบตรงไปตรงมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาในเรื่องการงานรู้สึกว่าทำงานแล้วทำไมฉันเหมือนแบบ เป็นรองคนอื่นอยู่ตลอดเลยหรือมีปัญหาอะไรก็ลงที่ฉันลงที่ฉันลงที่ฉันตลอดลองทำให้ตัวเองมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น ไม่อะไรก็แล้วแต่ละ แล้วหมอเชื่อว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นชีวิตจะเปลี่ยน หมอถึงบอกคนไข้หมอเสมอว่าไม่ว่าจะทำอะไรกับหมอไม่ว่าจะเป็นจะเสริมจมูกไม่ว่าจะเสริมหน้าอกฉีดโบท็อกซ์แล้วแต่มันไม่ควรจะเป็นแค่นั้นแต่มันควรจะต้องตอบโจทย์ปลดล็อกแก้ไขปัญหาในชีวิตได้ในทุกอย่างทำไปชีวิตมันต้องเปลี่ยนมันไม่ควรจะได้อยู่แค่นั้น นี่คือความสำคัญ
ใช่ เพราะว่าตอนที่ปรึกษาเนี่ยคุณหมอจะบอกว่าจะปรับโหงวเฮ้งคุณหมอก็จะดูเรื่องโหงวเฮ้งว่าไม่เกินอะไรเนี่ยไม่เกินหน้าพระอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ อ่า ใช่หมอปรับโหงวเฮ้งให้ด้วยตอนนั้นใช่ไหมครับเพราะว่าของน้องปูเนี่ยเราใช้ซิลิโคนแบบเหลาเข้ารูปซิลิโคนเหลาเข้ารูปเป็นไงมันจะมีเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะแล้วเรามาตัดแบ่งได้ประมาณสัก10
จัดให้หมด ใช่
ชิ้นอะ เวลาเหลาเนี่ยเหลาแต่ทีละนิดแต่ละมิลลิเมตรแต่ละมิลลิเมตรแต่ละมิลลิเมตรเนี่ยเราจะเหลาให้ซิลิโคนเนี่ยกับแกนจมูกเนี่ยรับกันแบบเป๊ะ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 เลยเพราะผลลัพธ์ก็จะออกมาสวยงามมาก แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ย การใช้ซิลิโคนแบบนี้เราสามารถปรับโหงวเฮ้งได้ด้วยเพราะเราเหลาเข้ารูปนี่ถ้าเราใช้ซิลิโคนสำเร็จรูปมันปรับโหงวเฮ้งไม่ได้มาแบบไหนก็คือแบบนั้นแต่พอมันเหลาเข้ารูปมันปรับโหงวเฮ้งได้โหงวเฮ้งของจมูกคืออะไรก็คือต้อง slope ปลายพุ่ง ปลายมีเนื้อกลมมนเป็นหยดน้ำเป็นถุงเก็บซับเป็นไหมมีไหม slope ยังไงถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยด้านข้างเนี่ย หน้าผากกับจมูกต้องต่อเนื่องเป็นส่วนโค้งเดียวกันเขาบอกว่าถ้าเรายังโสดอยู่ จะทำให้เรามีโอกาสได้แฟนหรือสามีที่รวย แต่ถ้าเราไม่โสดแล้วมันก็สนับสนุนหน้าที่การงานของเราด้วยนะ ถ้าเราทำงานธุรกิจส่วนตัวธุรกิจก็จะใหญ่โตหาเงินได้เยอะขึ้นจากธุรกิจนั้น แต่ถ้าเราทำงานในลักษณะที่เป็นแบบเจ้านายลูกน้องอะไรเงี้ยเป็นข้าราชการเป็นลูกจ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ก็มีโอกาสจะได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอันนั้นคือเรื่องของจมูกที่มันรับทรัพย์คือเรารู้สึกเลยว่าอยู่เฉยๆทรัพย์มันก็ไหลเข้ามาเองอ่ะ6 เดือนผ่านไปแล้วที่บอกว่าสวยใช่ไหมเดี๋ยวพอครบ1 ปีมันจะสวยกว่านี้อีก พอเข้าปีที่2เข้าปีที่3จะสวยสวยขึ้นไปอีกแต่แต่ละปีในแต่ละปีมันจะสวยขึ้นทีละนิดทีละนิดมันจะสวยคือมันจะดู curve มันจะดูสวยขึ้นมากขึ้นเพราะมันจะรัดแกนทีละนิดทีละนิดมากขึ้น นะครับ
ค่ะ
ผลลัพธ์มันก็จะออกมา ดูดี เป็นการเสริมจมูกครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิต และไม่ต้องแก้ด้วยหมอรับประกัน
จะบอกว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกค่ะคิดว่าเสริมจมูกแล้วได้เหมือน ตาเปลี่ยนไปด้วยได้ตาด้วยอย่างนี้ค่ะแล้วก็ ความตั้งใจคือ อยากเสริมครั้งเดียวครั้งแรก และครั้งสุดท้ายค่ะ สวยขึ้นแน่นอนค่ะ
พี่กุ้งเนี่ย
ค่ะ
ดูแลเราดีไหม
ดีมากค่ะ
ขยับ
ปรึกษาอะไรตอบได้ทุกอย่างคือหนูถามเกี่ยวกับแผลเกี่ยวกับ เหมือนห้ามกินอะไรบ้างข้อห้ามอย่างนี้พี่กุ้ง สามารถตอบได้แล้วก็ตอบเร็วพี่เขาแนะนำดีค่ะแล้วก็เอาเรื่องบริการเลิศ
ดึกดึกเที่ยงคืน
ตอนนั้นที่หนูถามพี่ว่าล้างจมูกได้ไหมอย่างนี้
ค่ะ
ตอนกี่โมงตอนกี่ทุ่ม
ตอนนั้น ก็ไม่น่าจะใช่เวลาทำงานแกนะแต่ว่า
อ่า
หนูก็
ก็ตอบ
ช่วงนั้นเป็น เกี่ยวกับเนี่ยค่ะมีเสมหะใช่
ที่มันบวม
อ่า
ก็เลยถามแกว่าสามารถล้างจมูกได้ไหมแกก็บอกว่าสักอีกสักกี่วันเนี้ยน้องน้องค่อยอย่างเงี้ยค่ะได้ค่ะ
พี่กุ้งเขาดูแลดีมากใช่ไหมครับ
แนะนำแนะนำแนะนำ
โอเค ถ้าสนใจก็ติดต่อผ่านพี่กุ้งได้เลยนะครับพี่กุ้งก็ดูแลดีมากจริงๆ
ได้ค่ะ
ขอบคุณน้องปูมากๆนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับแฟนเพจของทั้ง Kowit Clinic แล้วก็ iNoble Clinic เลยหากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูและอย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปที่น่าสนใจจากเรา Kowit Clinic และ iNoble Clinic สำหรับวันนี้สวัสดีครับ